วันนี้ ปีนี้เป็นปีเถาะนะนึกถึงเรื่องกระต่ายขึ้นมา ปีเถาะแปลว่ากระต่ายใช่ไหม นึกถึงเรื่องกระต่าย ไปอ่านเจอนิทานชาดก เรื่องกระต่ายเราจะเป็นกระต่าย แบบไหน ในนิทานชาดกที่เจอมาในสองเรื่อง กระต่ายลักษณะสองนี้ เราจะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะกระต่ายเรื่องที่หนึ่ง กระต่ายเกลียดแผ่นดินน่าจะเคยเล่าให้ฟังแล้วแหละ แต่พระอาจารย์นึกขึ้นได้เอาเป็นนิติกระต่ายเนาะ ก็เลยนึกถึงนิทานชาดกเรื่องนี้ให้ญาติโยมฟัง น่าจะเคยคุยให้ฟังนานแล้ว กระต่ายเกลียดแผ่นดิน เขาบอกว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง เจ้ากระต่ายมันก็อยู่ในแผ่นดินนั่นแหละ ก็เดินอยู่ปกติของมัน แต่บังเอิญว่ามีแผ่นดินเนี่ย ทักขึ้นมา แผ่นดินทักกระต่ายว่าเฮ้ยไอ้กระต่าย เฮ้ยเจ้ากระต่าย กระต่ายหันไปดูใครเรียกเรา ใครพูด ใครพูดยิงซะด้วยกระต่าย อ้าวแผ่นดินว่าอ้าวก็ฉันเอง แผ่นดินเนี่ยไม่รู้จักฉันเลย แกขี้แกเยี่ยวเดินอยู่ทุกวันบนชั้นทั้งนั้น จะขี้จะเยี่ยวจะทำอะไร ก็เดินอยู่บนชั้นทั้งนั้น จะกินจะนอน ทำไมไม่รู้จักฉันน่ะ ไม่รู้จักได้ไงฉันเป็นแผ่นดินแกต้องอาศัยฉันอยู่ เอ้าเจ้ากระต่ายก็เลยเอ๊ะพูดอย่างนี้มันทวงบุญคุณกันเนี่ย ใช่ไหมก็เรียกว่าอะไรนะคือมาพูดแบบหาว่าตัวเองเนี่ยมีบุญคุณต่อ คนอื่น กระต่ายก็ไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าแผ่นดินพูดอย่างนั้น ก็บอกโอ้แม่ อุจจาระฉันก็นิดเดียวเองก้อนนิดเดียว ปัสสาวะของฉันก็นิดเดียวเอง ไม่ได้มากมายอะไรเลย แล้วเท้าฉันก็เล็กนิดเดียวเหยียบแค่นิดเดียวเอง ที่ช้างตัวตั้งโตอยู่ อุจจาระมันก้อนนึงเริ่มท่ม เวลามันปัสสาวะทีนึงก็ โหเรี่ยราดไปหมดเลยเต็มไปหมด เห็นไหม เท้ามันก็ใหญ่ด้วยตัวมันก็ใหญ่ มันใหญ่กว่าฉันตั้งไม่รู้ตั้งกี่ร้อยเท่า ทำไมไม่พูดกับช้างบ้าง ช้างมันหนักกว่าฉันอีกเห็นไหมล่ะมัน อุจจาระทีนึงมัน โหมากของฉันไม่รู้กี่เท่า ปัสสาวะทีนึงก็เลียราดไปหมดเต็มไปหมดมากกว่าฉันอีก เห็นไหมกระต่ายก็ไม่ค่อยพอใจ พูดอย่างนั้นน่ะ กระต่ายก็เลยกระโดดไปยืนตรงอื่นบอกฉันไม่คุยกับแกแล้ว กระโดดไปยืนตรงนั้นน่ะ แผ่นดินก็บอกโอ้จะกระโดดไปไหนก็ไม่พ้นฉันหรอกนะแผ่นดินบอกว่าแกจะกระโดดไปไหนก็ไม่พ้นฉันหรอกนั่นก็ยังเป็นที่ฉันอยู่ ยังเป็นแผ่นดินอยู่ จะกระโดดไปไหนอ่ะ กระต่ายกระโดดไปตรงนู้นอีกทีนึง แผ่นดินก็บอกว่าก็ยังอยู่บนชั้นเนี่ย จะไปไหนอ่ะ แต่กระต่ายก็โกรธนะ กระต่ายก็เลย รำคาญเกลียดมากเลย เกิดความเกลียดแผ่นดินเห็นไหม เพียงแค่คำเขาพูด นิดเดียวท่านเองประชดประชันนะก็โกรธเลยกระต่ายโกรธแผ่นดิน เกลียดขึ้นมาเกลียดมากไม่อยากจะอยู่กับมันแล้ว กระโดดไปตรงนู้นแผ่นดินก็ทวงอีกว่าก็ยังอยู่บนชั้นเนี่ย ยังอยู่บนชั้นนะแผ่นดินแกยังอยู่บนชั้นนะเจ้ากระต่าย อย่าอวดดีนัก กระต่ายก็ไม่ทำยังไงนะ ก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่มันต้องยังไง กระโดดยึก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 ไปเรื่อยมันอยู่นิ่งไม่ได้ มันนั่งนิ่งบนดินไม่ได้ บนแผ่นดินมันต้องเลยกระโดดจึ๊บไปตรงทีนึงกระโดดจึ๊บไปมันอยู่ไม่นิ่งไงนั่นเป็นที่มาของนิทาน กระต่ายเกลียดแผ่นดิน หลายคนก็อาจจะเกลียดใครบางคน แต่ต้องอยู่ เห็นไหมหลายคนไหนต้องเกลียดสถานที่แต่ก็ต้องอยู่ เป็นทุกข์ทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเหมือนกระต่ายหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมต้องคิดอย่างนั้น กระต่ายตัวที่หนึ่ง กระต่ายตัวที่สอง อันนี้ต้อง เราน่าจะต้องเป็นคนหนึ่งเหมือนกระต่ายตัวที่สอง กระต่ายตื่นตูมในนิทานเก่าแก่โบราณเลยทุกคนรู้จักดีใช่ไหมล่ะ นอนอยู่ลูกตาลหล่นตูมลงมาพร้อมทั้งใบทั้ง ลูกตกกระจายตื่นแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มวิ่งหนี หางจุกตูดเลยกระต่าย วิ่งหนีเอาไอ้พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่กระต่ายวิ่งผ่านไปเฮ้ยเป็นไรแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มวิ่ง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 ตามกันเป็นพวนเลยหมดทั้งป่า เห็นไหม พระยาราชสีห์ไอ้พวกนี้วิ่งอะไรกัน เห็นไหมพญาราชสีห์เป็นคนมีสติ ก็แล้วผู้หลักผู้ใหญ่มันต้องมีสติคุมอารมณ์ไม่ได้ อย่าไปหวั่นไหวมาก หยุดหยุดไปไหนกัน ผมก็บอกราชสีห์ว่า แผ่นดินถล่มมันถล่มที่ไหน ก็เลยถามถึงกระต่าย พวกก็เลยบอกว่านู่นนะกระต่ายนู่นนะเป็นต้นเรื่อง ราชสีห์ถามไปเรื่อยๆใช่ไหมถามสัตว์ตัวนั้นสัตว์ตัวนี้ก็ชี้โบยชี้บ่ายไปตรงนู้นนะกระต่ายนู่นเป็นต้นเรื่องมันบอกว่าแผ่นดินถล่ม อ้าวราชสีห์ก็เลยเรียกกระต่ายมา เป็นยังไง มันถล่มผมนอนอยู่ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงตูมมัน ถล่มตรงนั้นที่ผมนอนอยู่นั่นนะ <laughs> พญาราชสีห์ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวไปดูสิ มันเป็นยังไง ไปหาต้นเหตุแล้วหาต้นเหตุ กระต่ายบอกไม่กล้าไปกลัว <laughs> กลัว พญาราชสีห์ก็เลยต้องลากคอมันไปบอกมาตามมาไปกลัวอะไรฉันอยู่ทั้งคน ไปถึงก็ไหนอยู่ตรงไหนแกนอนตรงไหนเมื่อกี้ นอนตรงนู้นใต้ต้นตาล ชี้ให้ราชสีห์ไปดู ราชสีห์ก็เข้าไปดูอ๋อมันนอนอยู่ตรงนี้นะลูกตาลสุกมันหล่นอยู่ลูกนึงใต้โคนนะ หล่นใส่ใบด้วยนะเสียงดังลั่นเลย ก็เลยเรียกมา เขกกระบาลไปทีนึง ภาษาเด็กนี่ เขกกระบาลนั่นหน่อย เห็นไหมนั่นแหละ แผ่นดินถล่มที่ไหนลูกตาลมันหล่น ก็เลยทุกคนก็ถึงบางอ้ออ๋อไอ้เจ้ากระต่ายเนี่ยทำตื่นกันทั้งป่าเลย วุ่นวายไปหมดเห็นไหม กระต่ายตื่นตูม คนเราก็ตื่นตูมนะ กระแสอะไร ญาติโยม กระแส สื่อโซเชียล กระแสสื่อโซเชียล ต้องเหมารถกันไปหาเลขหาหวยหาเบอร์กัน ไหวกันทึกคึกโคม ข่าวอะไรเป็นกระแส ในกระแสขึ้นมาหน่อยนึงไม่รู้จะเป็นเชิงลบเชิงบวก ฮือกันหมดเลย โดยที่ไม่พิจารณาถึงความเป็นจริง ไม่พิจารณาให้สมเหตุสมผลก็เลยเชื่อกันไปหมดเลยมันกลายเป็นกระแส กระแสที่แตกตื่น เหมือนอะไรนะก็บอกว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นักธุรกิจนักเล่นหุ้นเนี่ยไหม บินเข้ากองไฟล้มละลายกันไปหมดเลย เพราะอะไรเพราะเราไปตื่นตามกระแส โดยที่เราไม่มองให้เห็นเหตุ ปัจจัยเห็นเหตุและผลของมัน เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนตามกระแสกันเยอะ คนที่ตามกระแสก็เลยตกเป็นเหยื่อ ของกระแส เหมือนตกเป็นเหยื่อของกระต่ายตกใจลูกตาลหล่นนั่นแหละ เห็นไหม แต่เราไม่ตกใจเราตื่นว่ากูจะรวยกูจะรวยฉันจะรวยฉันจะรวย เขาชวนลง อะไรลงทุนใช่ไหม <laughs> ลงทุนลงหุ้นโอ้ยสารพัดเลยตอนนี้เห็นไหมล่ะ ญาติโยมก็ดูข่าวมั่ง อะไรไม่รู้ชื่ออะไรคนสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงเนี่ย นั่นแหละ โอ้ลงทุนลงหุ้นได้กำไรได้อะไรเยอะแยะไปหมดอ้าวโกงอีกแล้วเห็นไหม นั่นแหละ อย่าไปตื่นตูมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น ในแต่ละวันแต่ละวันมีเรื่องยาวมีเรื่องราวเยอะแยะแต่ละวันแต่ละวันมากมายเลย เอาวันนี้เกิดเรื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องใหม่มาแล้วเรื่องเก่าเราก็ลืมไปแล้วเรื่องใหม่มามันเป็นกระแสหมดเลยแล้วแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้ยมันทำให้คนแตกตื่นกันทุกวันนะ ไม่เป็นอันทำอะไรกันแล้วตื่นตามกระแสกันใช่ไหมเราต้องมีเหตุผลหน่อย ใจเย็นๆใจเย็นๆจะนึกจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรจะเชื่ออะไรจะยอมรับอะไร ต้องคิดให้รอบคอบอย่าไปหลงเชื่อคนง่ายนะ อย่าหลงเชื่อกันนะทีนี้น่าจะไอ อะไรนะ ที่มัน โทรศัพท์หานั่นนะ พวกแก๊ง call center น่ะน่าจะเงียบไปแล้วมั้ง น่าจะเงียบไปบ้างแล้วแหละนะคนตกเป็นเหยื่อเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปตื่นตามกระแสอย่าไปเพียงแค่ว่าเอ๊ะ เขาได้กันจังเขารวยกันจังเราเอามั่ง อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมนะ แล้วก็อยู่ให้เป็นอย่าไปรังเกียจ แผ่นดินอย่าไปรังเกียจสถานที่อยู่อย่าไปอะไรที่มันเราต้องอยู่กับสิ่งนั้นตลอดเวลาอย่าเหมือนกระต่ายสองตัว นะกระต่ายสองเรื่อง เพราะนี้ปีกระต่าย จะเอากระต่ายตัวไหนก็เลือกเอา อันนี้นะก็เจริญพรฝากไว้เป็นข้อคิดในวันนี้